ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณคิดจะทำยังไงต่อไป เขาคิดจะทำอะไรกับคุณ อัศวินเหรียญ อัศวินถ้วย Eight of Pentacles นะคะ Judgment โอเค เขาคนนี้นะคะ น้ำบอกได้คำเดียวเลยว่าเขารักคุณนะ เขาพยายามทำงานโฟกัสที่การงานอย่างหนักเพื่อสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะคะ อ่า เพื่อที่จะได้มาบอกความรู้สึกคุณหรือว่ามาเป่าประกาศนะคะ การเป่าประกาศของเขาเนี่ย ถ้าคุณรู้โลกก็รู้ด้วย เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาต้องมุ่งหน้าตั้งใจในเรื่องของการงานเพื่อที่จะได้สร้างตัวเองนะคะ สร้างอนาคต และคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เขาต้องการให้อยู่ด้วย เขาจะเข้ามาบอกรักคุณนะ เขามาบอกความรู้สึกนะคะ แต่อาจจะช้าหน่อยด้วยอัศวินเหรียญขึ้นมา